พิ้งกี้ สาวิกาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวตุ้ย เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของนางเอกสาวคนดังอย่างพิ้งกี้ สาวิกาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาขาเผือกต่างก็พากันเดาไปต่างๆนานาหลังจากที่เพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์เบาะแสคู่รักในวงการเหมือนจะซุ่มคบกันหลังจากเล่นหนังแล้วปิ๊งรักโดยมีข้อความระบุเอาไว้ว่าพร้อมไปต่อไหมสถานีต่อไปนางเอกตามยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันก่อนจะชี้เป้าสงสัยไปที่นางเอกพิ้งกี้ สาวิกาและพระเอกตุ้ยธีรภัทรค่ะงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายแถมยังเชียร์อีกเพราะโสดกันทั้งคู่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ขอให้เขารักกันเถอะค่ะ ซึ่งล่าสุดโดนโยง เมื่อเข้าไปส่องใน IG ของสาวพิ้งกี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวแต่อย่างใดจะมีการเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่เป็นการโปรโมทสินค้าเท่านั้นเองค่ะยังไงก็ต้องรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่จะดีกว่า